ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
ผมเป็นคนสืบคดีพ่อของคุณ ผมรีบเรียงหลักฐานเลยนะครับผมว่าคนนี้นี่แหละที่ชนพ่อของคุณแล้วหนี
มึงเป็นต้นเหตุทำให้พ่อกูตาย เพราะอย่างนั้นมึงอย่าอยู่เลย
เอ้ยงานตัดอีเทวอนครับโคตรยากเลย
โอ้
เอ้ยพี่ดีมพี่บอย
ฮะ
อืม
ไปเช็คงานให้หน่อย
เอาเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูปะโถ
เออไม่ได้หรอกรีบอ่ะ
เชื่อตรงนี้ทำไงต่ออยู่โอ้
อ่ะบอยบอยดูงานให้น้องก่อนไปรู้ บอยเพื่อน
โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ของกูก็ต้องมีอีกปะ
เออดูงานให้หน่อย
เออนะดูงานให้น้องหน่อย
อ่ะอ่ะ
เราต้องรีบลงอ่ะ
โอเคโอเค
เอ้ยหวานตัดถึงฉากไหนแล้วอ่ะ
ฉากที่พระเอกกับนางเอกอันนั้นอ่ะ
อ๋อไหนคอมเครื่องไหนเนี่ย มีกี่คอมปะเนี่ย
อืมนี้ของหวาน
ไอ้เรื่องนั้นแหละเออนั่นแหละ
อืม
เออบทเออบทก็โอเคเนี่ยบทเออ
อืม
โอเคโอเค
อ๋อพักก่อนไหมลงไปหาอะไรกินก่อนไหม
เออ เอองั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้หวานพักก่อนก็ได้เราตัดตั้งแต่เช้านี่กี่โมงกันเนี่ยมืดแล้วเนี่ย
อืมหิว
โอ
ไป้
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อืม
หวานได้ยินไหม
เสียงท้องหวัดร้องหรือเปล่า
เออเนาะไป
<chuckles> อืม
ข้างล่างมีอะไรกินไหมอะหวานทำอาหารเป็นไหมเนี่ยแล้ว สตูดิโอไม่มีใครอยู่สักคนเลยเนี่ยตอนนี้
พี่มาเขาก็ไม่อยู่อ่ะ
กลับไปหมดแล้วมั้ง
พี่มากลับแล้ว
ใช่อุ้ยเฮ้ยมีคนทำอาหารให้
เฮ้ย
หวานดูดิ
โอ้ยชี
อืมหอมฉุยเลยเชียว
โอ้ หลายอย่างมากเลย
เออ
<gasps> ฮอทดอก
โอ้แซลมอน
เอ้ย เฮ้ยอยากกินอะไรดีวะเนี่ยมีอะไรให้กินเยอะแยะเลยอะ
บาร์บีคิว
ไปดูไปดูหนังกันปะ
ดูหนังเหรอ
คือสตูดิโอเราได้สตูดิโอมีนี่อยู่มีโรงหนังอยู่อะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาขนมไป
โรงหนังเล็กๆอะไปปะดิม
เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคน
ฮะ
ตั้งแต่เรามาอยู่สตูดิโอเนี้ยเราก็อยู่นานเลยนะเราก็รู้ทุกซอกทุกมุมเลยนะแต่เรายังไม่เคยไปชั้นล่างเลยอะ
อืม
ก็ใช่ไงจะชวนไปดูหนังนี่ไง
มีเหรอ
เฮ้ยแต่แต่พี่ไม้บอกห้ามเลยนะ
เอ้า
ไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าเขาห้ามแบบห้ามเลยนะเราจะลงไปเดี่ยววะ
หลังบ้าน
เออนี่เขาไม่รู้หรอกเราไปแป๊บเดียวเองไปดูหนังเฉยๆไม่ต้องคิดมาก
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะไปไปไป
เนาะ ไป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 
มันไม่มีใครโอ้โหมันน่ากลัวนะวิ
เอ้ยพี่อย่าคิดมากไปพี่บอยไป
โอ้ยดีนะพกไฟมาพอดีเลย
อืม ไม่มีอะไรหรอก
มันน่ากลัว
โอ้โหหัว creeper
เราแค่มาดูหนัง
นี่โรงหนังใช่ไหมเฮ้ยมีหมูด้วย
น่ารัก
ก็
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันฆ่ากูมันตีกูเฮ้ยมันตีกูมันตีกู
น่ารักไอ้เหี้ย น่ารักไอ้เหี้ยแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
น่ารักไอ้เหี้ยแล้ว
ไอ้อะไรอะเฮ้ยมาแล้วหวานขึ้น
น่ารักไอ้เหี้ย
อุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
มาหวานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮ้ยเฮ้ยหวานเข้ามา
กูอยู่แล้วกูอยู่แล้วกูอยู่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ตามถึงหน้าห้องเนี่ย
โอ้โหหมู
อะไรวะเนี่ยพี่ไม้เก็บอะไรไว้วะ
น่า
โอ้ทำไมมันตาแดงอ่ะ
น่ารักไหมล่ะมึง
เอ้า
โอ้โหโดดลงไปแล้วด้วย
ดู โอ้โห
เฮ้ยเอาไงดีวะหวานคิดได้ออกไหม
โอ้เออ
ไม่นะดูในตู้เสื้อผ้าก่อนมีชุดเกราะไหม
อันนั้น
โอ้โห
ห้องหวานมีห้องหวานมี
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ไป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 
เฮ้ยแต่จะไปนี่ต้องเออต้องเงียบๆหวานไปก่อนเลย
โอ้ระวัง ค่อยๆย่องแล้วกัน
เอาแล้วหวานเอาเสื้อพี่มาใส่ตอนไหนวะน่ะ
เอ้ยยืมเฉยๆ
อ๋อ
อันนี้พี่ไม้เขาให้มา
อืมเออว่ะลืมลืมเพราะเสื้อนั้นมันเหมือนกันหมดเลย
เปิดประตูครับเปิดประตู
อืม เอาไปชึบ รีบเข้ามาเลย
เฮ้ยสิวตูด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่ไหนอะ
ในนี่นี่
ไหน
ไหน
อ๋อ
โอเค
แล้วข้างล่างโอ้ เยี่ยมเลย
แอปเปิล
เฮ้ยหวานมีได้ไงเนี่ย
สวย
ก็ต้องมีเผื่อไว้สำรองไว้
อ๋อ
เอ๊ะสำหรับ
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
สำหรับถ่ายละครไง
เดี๋ยวแต่แต่นี่มันก็ไม่ใช่สถานที่ของเรานะมันเป็นแค่สตูดิโอนะ
เออ นะ
บอกแล้วว่าอย่าลงไปเป็นไงล่ะอย่าหาทำพวกมึงนี่
อืม
ก็อยากดูหนังเฉยๆอ่ะ
งั้นลงไปคนเดียวไม่เอาละ <laughs> ทำงานดีกว่า
ไม่
เดี๋ยวไอ้บ้า
เออ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปไหนอะ
ลืมแอปเปิล
หรือเจริญ ไอ้บอย
โทษที
ว่าเราต้องเตรียมของของของขลังอะไรอย่างเงี้ย
ตัดออกแล้วกัน
อ่าก็กุญแจใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ของขลังอะมีไหม
มีมีมีแค่นี้แหละ
อ่าเอาเอาแต่ดาบไปนี่แหละเอาไป ถือไป
เออไป
ไม่เป็นไรหรอกหมูตัวเดียวเอง
หมูตัวเดียวเองเอง
ช่วยกัน
ตีกูเกือบตายเมื่อกี้
เอง เออแล้วก็ช่วยกันไง
ลงมาลงมา
ค่อยๆค่อยๆนะ
เดี๋ยวมันได้กินเดี๋ยว
โห
ข้าว
แค่ไม่กี่ตัวเองกูเห็นอยู่เนี่ยนี่ไง นั่นแหละบอย
ไหนอะอุ้ย
โอเค
แค่เนี้ย
ไหนตัวเดียวเอง
เออ
โรงหนังอ๋ออยู่อยู่ซ้ายมือโรงหนังเออนั่นแหละ
ไม่เห็นตัว ให้ดูมันมีเรื่องอะไรน่าดู
เหรอ
เออได้ดูหนังชิวๆเฮ้ยอะไรเนี่ย
บ้าง
เอ้ย
อุ้ยกี่ตัวเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มึงกล้าพูดได้ตัวเดียวเหรอ
โอ้โห
ไม่เองละอันนี้ไม่เองละ
โรงหนัง โฟร์ เอส โอ้โห สุดยอดโอ้โห
โอ้โหพี่ โอ้พี่ไม้เลี้ยงอะไรไว้เนี่ย อุ้ย
นั่นดิ
โอ้ต้องคุยกับพี่ไม้ละเอ๊ะอะไรเนี่ยได้แบบมา
คืออะไรบอย
เอาไปดูดิ
อะไรอะ ไม่รู้อ่านไม่ออก
เอ้า
อ่ะ
ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
โรงหนังก็ไหนมันเปิดได้ที่ไหนล่ะมันพังแล้วเพื่อน
อ๋อเขายังซ่อมแซมอยู่นี่หว่า
เอาไงดีวะเนี่ยไหนๆเออไหนๆก็ลงมาแล้วสำรวจแม่งเลยแล้วกัน
อืม
เออ
แม่หวานปะ
อืม
ชื่อแต่ละห้อง
โอ้ระวังนะเหมือนจะมีอีกอะ
มีอะไรไหม ไม่มีหรอกโอ้อย่าพูดเป็นลางสิหวานมานี่
ก็เผื่อไว้น่ากลัว
ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้บอยตีโดนกูเฮ้ย
ตกใจหมด
เดี๋ยวไอหมูมันตีติดไฟเพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อน
เอ้ยเอ้ยมันติดไฟ
โอ้ ไอ้หมูไอ้หมูหมู
มาแล้วอุ้ยอุ้ย
หมู อุ้ยเออ
โอ้ โห
อะไรวะเนี่ย
อะไร
หวังว่าจะไม่มีแล้วนะ
อืม
นี่ไงชั้นล่างเอ้ยไอ้อะไรมึงเนี่ย
ไม่รู้ตกใจพี่บอย
นี่มันห้องพี่เชนไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ห้องไม่ใช่อีกห้องนึง
อ๋อเหรอ โอ้ช่างมันนี่ห้องใครไม่รู้อ่ะ
ห้องรับแขกข้างล่างเขาห้องรับแขกเฮ้ยอะไรเนี่ยรูหาอะไร
เขาเลี้ยงหมูไว้เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมา
เอ้ย
หวาน
อุ้ย
เฮ้ยไม่ไม่มีก็เหี้ยแล้วไม่มีก็เหี้ยแล้วเพื่อน
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเอ้ยอย่าตีหวาน
อุ้ยอุ้ย ใครโดนไฟลงน้ำเลยแล้วกัน <laughs> สามี
โอเค
เอ้ยตีก่อนตีก่อน
อุ้ยทุกคน
ตีหมายถึงตีมันก่อน
อุ้ยมันอุ้ยมันมันน่ากลัวจังวะแม่งเอ้ย
ตีตีพี่บอยก่อน
อ๋อ
ได้หรอวะ
โอ้
อุ้ยตีว่าว
อือหือ
อุ้ยทำไมตายยากไงอะ
จริงอุ้ย
ไม่ไม่ได้ตีว่าวตีหมู
เออเออใช่
อ่ะ อืมก็สิมาก็สิมาก็สิไปก็สิไปอ่ะ
กระสือไปกระสือไปกระสือมากระสือมาบอยจัดการเพื่อน
อืม เอ้ยหมูไปไหนละเออนี่ไง
เฮ้ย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 
จะทำ
โดนตีจนเบลอ
แม่งแม่ง
ยากไหม
แม่งปิงปองปิงปอง
โอ้โหเชื่อกูว่ากูกู
เลี้ยง
อืมตีเป็นวอลเลย์เลย
กูจะเกลียดหมู กูจะไม่กินหมูก็วันนี้แหละไอ้
สตูดิโอเฟนครับอืมเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโดนน้ำโดนน้ำโดนน้ำโอ้
โอ้ยตายอุ้ย โอ้ยได้รูปมาหนึ่ง
เดี๋ยวสำรวจก่อนสิเพื่อน
ไม่น่าเวลาแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยติด
เหนื่อยเลย
เออว่ะ นอนไหม
โอ้โห
แต่กูไม่อยากกูไม่อยากอยู่แล้วอะออกไปจากที่นี่กันเถอะ
พักก่อน อืม
ว่าไม่
นั่นดิ
พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
นี่สตูดิโอเรานะเว้ย
เออรู้แต่พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันไงกลับบ้านก่อนเอาไอ้ชิแม่งรีบไปก่อนคนแรกเลย
เอา ไอ้ยของอะเจอของ
กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แม่งเลยเอ
อ่ะไปด้ว้ย
ย
ไปก็ไปวะ
ไม่
เฮ้ยอะไรอุ้ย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 
โอ้โหโอ้โหเอ้าแล้วแล้วปิดประตูใส่กูเฉยเลย
เอ้ยทุกคนเอาไงอะ
โอ้โหดูดิ
สู้เลยละกันไป
มี สู้สู้สู้เออ
ไปเลยละกัน อุ้ยตัวมันลอยได้ตัวมันลอยได้
เออว่ะ ตีที่หัวตีตีที่หัว
สงสัย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ตีหวานแล้วเนี่ย
สงสัยเป็นวิญญาณหมูเออ เออ
อุ้ยตัวมันหายตัวได้อะ
เออ
เออไงทุกคน
เออ เออ
โอ้ยระวังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยโดนเตะโดนเตะ
เฮ้ยทำไมทำไม มันเดี๋ยวมันเช้าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ไปอยู่ที่หมู่ป่าวะ
ว่าน่าใช่อ่ะ
มันเป็นตั้งแต่มึงอะอยากจะลงไปดูข้างล่างแล้วเพื่อน
เอาไม่ไม่เอากูแค่อยากดูหนัง
เออหรือว่ามันเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
ก็บอกว่าอย่าหาทำดูในโน้ตบุ๊กก็ได้นะแม่งเอ้ย อุ้ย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 
อืม
ทุกคนเอาไงดีวะแม่งน่ากลัวเกินอะ
ดิ
บอย
อุ้ยอุ้ย
นายมีความคิดไหมเพื่อน
โอ้ มีตีมันให้ตายนั่นแหละ
ว่าไง ตีมาเนี่ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืด
เฮ้ยเอาเฮ้ยเช้าเช้า
อุ้ยอุ้ย
เอาเอา
เออตอนตอนเช้าก็ได้กูจะได้ไม่ต้องกลัวไง
อ่ะ
หมายถึงบอกมันเหรอหรือบอกกู
บอกมึง
<laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยตายยังไม่ตาย
รู้เลยกูไม่ใช่พระเจ้ากูไม่ใช่พระเจ้า
โอ้ ปวดก้านคออะ
โอ้ยแล้วคือสตูดิโอเราก็เขาห้ามเอาปืนเข้าอะเนาะไม่งั้นเราก็เอาปืนยิงมันละ
เออ
อืม
เอ้ย
จริงกูยัด
ไม่อะไรหรอกด่าปะวะ
มีถ้าไม่ดีไม่ดีกูยัดหัวปีแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อาร์ พี จี ไง อาร์ พี จี อาร์พีจีหัวปีไง
อ๋ออาร์ พีจี
อ๋อ
เออ
มันตายยากมากอะ
เอา
เหนื่อยอ่ะ
เอา
เหนื่อยนะนอนดีกว่า
อืม เอ้ยไม่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ฆ่าโกน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ปล่อยให้พวกพี่เขาจัดการเอาไง
เอ้ยเอางั้นพี่บอยกับพี่ดิมจัดการละกันไป
เอา
ไม่หวานมันนี่
นอน
เอาเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยตัง
เออนี่ค่ะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กู
โอ้ยตังม้าตาวาวเชียว
รวยรวยเละรวยเละ
เดี๋ยวนะทำไมกู
อุ้ย
ฮะ
รู้สึก
อะไรวะเอ้า
เฮ้ย
หวาน หนีหวานหนีดิเพื่อนหวานหนีหวานเฮ้ยเอาไงอะหวานเอาไง
อุ้ย เอาเลยพี่บอยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะเออหวานไอ้เชี่ยแล้วกูเอ้ากูอะกู
โอ้จะ
กูกูไปแล้วเออเฮ้ย เอ้า
อ่ะอ่ะ
เอ้าไม่ได้ตายกันเหรอ
เอาเอา
เอ้าไม่ได้ตายเหรอหวานโอ้ยเอ้าโอ้ย
เอา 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 แล้วหวานมาอยู่ได้ยังไงเนี่ย
เอา หวันจำได้ว่าหวันมันนอนเล่นโทรศัพท์ตรงนี้อ่ะ
เอ้า
แล้ว
มัน
โอ้แล้วงานกูโอ้ไม่ถึงไหนเลย
เอองาน
ไปตัดงานต่างคนต่างทำงานไปลูก
โอ้เอา
โอ้ยงานอีกแล้ว
เอ้ยและและและเดี๋ยวนะแล้วฝันเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ฝันว่ามีหมู
เอออ่ะ
มีหมูเพียบเลยอะชั้นล่าง
เออใช่
จริงไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออไง
ลอยได้อ่ะแล้วก็ตายไปแล้วเราตายอ่ะ
แต่
เอ้ยแต่
เราฝันไง
อืมไม่น่ามีหรอก
เออเออช่างมันเถอะเออแต่เอาง่ายๆหวานหนังเราลงวันไหนนะ
วันที่สิบเก้า
กรกฎาใช่ไหม
ใช่
ใช่
อาทิตย์นี้แหละ
เอากี่โมงนะ
เจ็ดโมงเช้าหรือเปล่า
ไม่สิแปดแปดแปดเราปฐมทัศน์ใช่โอเคงั้นหวานรีบรีบไป
อ๋อ
render รีบไปลงเลยนะโอเคไปหวานไปเลยเชิญ
ได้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 
โอ
เชิญ
ก็
้
เร็วๆจ้าอ่ะบอยมึงตัดงานไอ้นี้ต่อไปนะไอเอาชีวิตรอด
ฝากทุกคนติดตามแล้วแหละ
โอเค
จากเมืองซอมบี้โอเคกูตัดเพื่อนรักเพื่อน love ละ
ได้ได้
โอเค
โอ้ยเฮีย